สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank Tv Chanel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับการใส่ตัว i นะครับที่มันอยู่บน YouTube นั่นเองนะครับ มันทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ Chrome นะครับ และก็เข้าไป ใน Studio นะครับของ YouTube นะครับ เดี๋ยวเราก็รอนะครับ การเข้าหลังบ้าน YouTube Studio นะครับทำยังไง เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ตัว i นะครับ การใส่ตัว i นะครับ ให้เราเลือกคลิปนะครับ หนึ่งคลิป กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นทางด้านขวาใช่ไหมครับ ที่มันเป็น ตรงการ์ดนะครับ ให้กดเข้าไปเลย อ่า และให้เรานะครับ มันจะมีให้เราเนี่ย เลือกนะครับ ตอนที่จะให้ตัว i ขึ้นนะครับ เราก็กดเลือก มันจะมีทั้งวิดีโอ Playlist นะครับ แล้วก็ช่อง เราก็ กดตรงวิดีโอนะครับ และเราก็เลือกวิดีโอนะครับสำหรับที่เราจะไว้สำหรับการขึ้นตัว i หรือแนะนำนะครับ เราก็เลือก หนึ่งคลิป นะครับ แล้วก็เลือกช่วงต่อไปได้เลย กดตรงการ์ดนะครับ แล้วก็กดตรง วิดีโอนะครับ และให้ทุกคนเลือก วิดีโอเช่นกันว่าเราจะเอาวิดีโอไหนไว้สำหรับการแนะนำนะครับ เราก็เลือกการ์ดนะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอนะครับ และเราก็เลือก คลิปของเราเช่นกันนะครับ เราก็เลือกคลิปเลยว่าเราจะเอาคลิปไหนนะครับสำหรับการขึ้นตัว i เมื่อเราใส่ จะพอแค่นี้พอแล้ว ให้ทุกคนนะครับกดตรงบันทึกตรงนี้นะครับ มันก็กำลังประมวลนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ การใส่ตัว i นะครับ หรือการแนะนำคลิปวิดีโอใน YouTube นั่นเองนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปติดตาม กดติดตามที่ปุ่มนี้ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะ